สวัสดีครับนักเรียนที่จะสอบ แพท สองนะครับทุกคนนะฮะ แนวข้อสอบฉบับนี้หรือชุดนี้เนี่ย เอาไว้สำหรับให้นักเรียนตรวจสอบตัวเองว่า นักเรียนแข็งแกร่งขนาดไหนและมีอะไรที่ขาดไปบ้างเราจะได้มาเติมเต็มนะครับเพราะนั้นเรามาเริ่มมาดูในช่วงแรกกันว่ามีข้อสอบอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับ อันดับแรกครับเขาบอกว่าอะไร สมมุติท่านค้นพบอนุภาคมูลฐานใหม่ ในธรรมชาติเมื่อวัดมวลอนุภาค ว่ามีปรากฏว่ามีห้าค่านะครับ สี่จุดเจ็ดสอง คูณสิบกำลังลบสามสิบสี่ เก้าจุดสี่สี่ คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสี่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสาม หนึ่งจุดหกห้าสอง คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสาม เจ็ดจุดศูนย์แปด คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสี่นะครับตามลำดับนะครับถ้าท่านทำการทดลองเช่นเดียวกับมิลลิแกน อนุภาคที่ค้นพบใหม่นี้จะมีมวลเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็คือการที่นักเรียนจะต้องอะไรครับ เลือกห้าค่านี้มาเป็น ค่าที่ของอนุภาคมูลฐานนี้นะครับเพราะในการทดลองของมิลลิแกนเนี่ย อนุภาคมวลของอนุภาคที่หาได้นั้น ไม่ได้มีเพียงแค่ค่าเดียว แต่ที่เขาระบุมานั้นเป็นการเลือกที่มีค่าต่ำสุด <coughs> เพราะการทดลองมิลลิแกนนั้น อนุภาคที่มาเกาะหยดน้ำมัน จะ หนึ่งอนุภาคสองอนุภาคสามอนุภาคก็ได้ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ออกมาเราจึงต้องเลือกค่าที่ต่ำสุดอ่ะละครับ เรามาดูว่าตัวเลือกเขาให้ค่าอะไรเรามาบ้าง นะครับมีข้อหนึ่งนะสองสามและสี่นะครับ เอาละอันนี้ก็คือแนวความคิดที่เราจะมาใช้กับการเลือกของอนุภาคเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าค่าที่มีค่าต่ำสุดไม่ใช่ตัวเลขต่ำสุดนะลูก ค่าที่ต่ำสุดก็คือเลขยกกำลังน้อยที่สุดก็คือลบสามสิบสี่ แต่ข้างหน้า สี่จุดเจ็ดสอง กับ เก้าจุดสี่สี่ นั่นย่อมหมายความว่าค่าของข้อที่หนึ่งนั้นเป็นค่าที่น้อยที่สุด ก็คือ มวลอนุภาคที่เราค้นพบใหม่นี้นะครับอันนี้เป็นการที่ เขาต้องการตรวจสอบแนวความคิดนะฮะว่าเราศึกษาเรื่องของมิลลิแกน ไปถึงไหนลึกซึ้งและคิด อะไรกันบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกการทดลองนักเรียนจะต้องมองภาพไกลนะฮะให้มันอะไรครับทะลุลงไปเลยนะครับเอาละครับเรามาดูในข้อที่สองกัน ว่าข้อที่สองนั้นจะเป็นอย่างไร อนุภาคในข้อใดที่เป็นไอโซอิเล็กทรอนิก และไอโซบาร์ นะครับส่วน แนวข้อสอบเก่าหรือข้อสอบเก่าๆเนี่ยเขาก็จะถามเพียงแค่ไอโซอิเล็กทรอนิกหรือไอโซบาร์ก็ไอโซบาร์แต่ตอนนี้สองอย่างมารวมกัน นะครับ เอาละครับ เขาก็มีตัวเลือกให้เรามานะครับเรามาดู concept หรือแนวความคิดก่อนว่าถ้าเป็นไอโซอิเล็กทรอนิกต้องมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่า นะครับว่ากันง่ายๆเลยต้องมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าเมื่อมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าการจัดอิเล็กตรอนก็เหมือนกันเพราะไอโซอิเล็กทรอนิกคือการจัดอิเล็กตรอนที่เหมือนกัน นะครับ ต่อไปเป็นไอโซบาร์คือมีเลขมวลเท่าเพราะนั้นใน เงื่อนไขเหล่านี้เราก็เพียงแต่หาอะไรครับ ไอ้เจ้าถ้าไอโซบาร์ก็เลือกก่อน ข้อไหนที่มีเลขมวลเท่าข้อนั้นอยู่ในการพิจารณา ข้อไหนมีจำนวนตอนเท่าก็โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นมองปั๊บเนี่ยข้อหนึ่งตัดทิ้งเพราะยังไงไม่ใช่ไอโซบาร์กันแน่นอนข้อสองใช่ ข้อสามไม่ใช่เพราะเลขมวลเกินข้อสี่ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตัดหนึ่ง สอง สี่ก็เลยเอ้หนึ่ง สาม สี่ทิ้ง ก็เลยเหลือแต่ข้ออะไรครับข้อสองอย่างเดียวอันนี้ก็จะ การกำหนดเงื่อนไขมากๆก็ทำให้เกิดข้อจำกัดของการ ให้ตัวเลือกนะครับ เพราะนั้นเรามาดูอีกทีหนึ่งแคลเซียมสองบวกแคลเซียมสองบวกนี่นักเรียนก็สามารถหาได้เลยว่าเอาเลขอะตอมตั้งลบด้วยเลขประจุปั๊บไอออนบวกลบด้วยเลขประจุก็ได้ออกมาสิบแปดเท่ากันก็เป็นไอโซอิเล็กทรอนิกด้วยเหมือนกันนะทั้งไอโซบาร์และไอโซอิเล็กทรอนิกคำตอบเลยต้องตอบข้อที่สองเห็นไหมครับ การที่เขาให้เธอเขาจะ เป็นแบบลักษณะสองต่อ เพื่อให้นักเรียนได้คิดได้แต่นักเรียนต้องอะไรครับฝึกคิดฝึกทำเพราะต่อไปเราจะต้องคิดให้เหนือกว่าคนอื่น ต่อไปเราจะต้องไปสู่สังคมอาเซียนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแน่ ถึงคุณจะอยู่รอด เอาละครับเรามาดูครับ นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งทำการสังเคราะห์ธาตุใหม่มีเลขอะตอมสองร้อยสี่สิบธาตุนี้จะมีการเจอตอนแบบแกนก๊าซเฉื่อยดังข้อใดอันนี้ก็เวอร์ไปเลยนะครับนะฮะแต่เขาก็เคยออกเลขอะตอมสูงๆมานะครับเรามาดูเขาให้อะไรเรามาโอ้โหนะครับแน่นอนตัวพื้นฐานแกนก๊าซเฉื่อยที่ยังไม่ปรากฏมีเลขอะตอมสองร้อยสิบแปดนะครับมีอะไร sub level S แล้วก็ sub level H นะครับซึ่งเป็น sub level ในอนาคตที่เราจะต่อจาก G เพราะ G นั้นเคยออกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาทิ้งแล้วนะครับเอาละครับถ้าเป็นในลักษณะแกนก๊าซเฉื่อยพวกที่มีเลขอะตอมมากกว่าสองร้อยสิบแปดก็จะ สิบ H อ่า sub level สิบอ่าระดับพลังงานที่สิบ หก H เจ็ด G แปด F เก้า D แล้วก็ สิบ P นะครับนี่คือเป็นแกนในรูปของการจัดในอะตอมของธาตุที่มีสิบระดับพลังงานเรามาดูครับเทคนิคตรงนี้ก็ไม่ง่ายหาอิเล็กตรอนที่เหลือก็เอาสองร้อยสี่สิบลบด้วยสองร้อยสิบแปดก็เหลือยี่สิบสองอิเล็กตรอนแล้วก็มาจัดใส่นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นสิบสองแล้วก็ หก H หรือว่าง่ายๆเวลาบวกเลขตรงนี้จำนวนอิเล็กตรอนกับเลขอะตอมตรงนี้ได้สองร้อยสี่สิบก็โอเคถูกแล้วเพราะข้ออื่นจะอะไรครับขาดก้างเกินบ้างนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เลยเป็นข้อที่สี่เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องดูสักนิดหนึ่งอย่าลืมเลขมวลกับเลขอะตอมเพราะเขาไม่ได้พูดถึงอนุภาคที่มีประจุเพราะฉะนั้นเลขอะตอมตรงนี้สองร้อยสิบแปดบวกอีกสองเป็นสองร้อยยี่สิบบวกอีกยี่สิบ H นี่ต่อจาก G นะฮะมันก็จะมีจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับนี้ได้มากนั่นเองนะครับโอเคนะฮะเพราะในลักษณะรูปแบบนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้แกนรูปแบบจะต้องรู้จักให้ดีนะครับว่าเขาจัดแบบนี้เป็นอย่างไรต้องไปดูทบทวนและเลขอะตอมสูงเลขอะตอมต่ำเขาไม่มีการออกแล้วครับนะฮะโอเคครับเรามาดูในข้อต่อไปครับข้อใดที่คู่สารมีรูปร่างโมเลกุลหรือไอออนเหมือนกันรูปร่างโมเลกุลหรือไอออนนะส่วนใหญ่เราจะชินกับการหารูปร่างโมเลกุลรูปร่างไอออนก็ไม่ต้องไปตกใจมันก็เหมือนรูปร่างโมเลกุลนั่นเองนะครับเขาให้นั่นมา ตัวเลือกเรามา เราเห็นปั๊บอ้าว พวกนี้สามอะตอมบริวาร นะฮะเหมือนกันหมด โอกาสที่จะมีรูปร่างคล้ายกันเนี่ยเยอะแล้ว เพราะนั้นเรามาดูแนวความคิดตรงนี้ว่าในเรื่องของพันธะของเธอเนี่ย เธอได้สังเกตไหม นะครับถ้ามันรูปร่างเหมือนกันก็จะต้องมีจำนวนอะตอมบริวารอย่างพวกนี้เนี่ยออกซิเจนเป็นอะตอมบริวารเพราะอะตอมบริวารมันมีมากกว่าหนึ่งอะตอม นะครับ และอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเท่าคือมีก็มีเหมือนกันจำนวนจำนวนเท่าไม่มีก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาดูในการหา อ่ะไนเตรตกรุ๊ปไม่มีอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวนะครับนะวิธีในการหาเนี่ยเห็นไหมมีการนะลบกันนิดหน่อยนะฮะ โอเค คาร์บอเนตก็ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแสดงว่าไนเตรตกับคาร์บอเนตเป็นตัวที่มีรูปร่างโมเลกุลหรือเหมือนกันหรือรูปร่างไอออนเหมือนกัน เพราะจำนวนอะตอมบริวารเท่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีลักษณะแบบเดียวกัน นะฮะอันนี้ ต่อไป ถ้าเป็นซัลไฟต์ ไอออน มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวหนึ่งคู่แสดงว่าแตกต่างจากสองตัว ที่แล้วกล่าวแล้วมา แล้วก็ คลอเรตมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวหนึ่งคู่ถ้า ซัลไฟต์และคลอเรตจะมีรูปร่างโมเลกุลหรือรูปร่างไอออนเนี่ยเหมือนกันมันมีเป็นคู่แต่ละข้อมีลักษณะจับคู่ตัวนี้ไหม ก็ มี ก็คือข้อหนึ่งนั่นเองนะแต่การจับคู่กันระหว่างซัลไฟต์กับคลอเรตไม่มีก็เลยต้องเลือกข้อหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้เรื่องรูปร่างโมเลกุลรูปร่างไอออนเขาชอบออกไอออนเพราะนักเรียนจะไม่ค่อยชิน นักเรียนก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรมากครับ แต่แจงดูเช็คดูซะให้เรียบร้อยการหาอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวก็ไม่ยากเอาอะไรครับ วาเลนซ์ของอะตอมกลางตั้งลบด้วยอิเล็กตรอน ที่จะเกิดพันธะของอะตอมบริวาร อย่าง O เนี่ยสองใช่ไหมครับ ถ้ามีประจุก็ลบตรง อี เอส หรืออิเล็กตรอนเกิดพันธะของอะตอมบริวารออกซะก่อนแล้วค่อยไปลบอะตอมกลางอย่างเช่นไนโตรเจนวาเลนซ์ห้า อิเล็กตรอนอ่าลบด้วย ผลรวมของ อี เอส ของออกซิเจน ออกซิเจนต้องการสอง อี เอส เป็นสอง สาม สอง หกลบหนึ่งเหลือห้า ห้าลบห้าเหลือศูนย์ก็คือไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวปะมีประจุก็ลบออกจากผลรวมของ อี เอส ซะหรืออิเล็กตรอนเกิดพันธะถ้าเป็นบวกก็บวกเพิ่มถ้าเป็นลบก็ลบแต่ถ้าไม่มีประจุก็ไม่ต้องไปบวกไปไปลบนะครับนั่นนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นลูกเล่นหรือเทคนิคนะครับสำหรับผู้ที่สนใจต่อไปก็อาจจะไปดูเทคนิคของการหาอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวจากเว็บไซต์ของครูได้นะครับซึ่งตรงนี้ จะมีสูตรหรือเทคนิคในการหาเอาไว้ให้นักเรียนดูนะครับ และให้นักเรียนติดตามการในศึกษาเทคนิคเหล่านี้ต่อไป โอเคครับเรามาดูในข้อต่อไปครับกำหนดให้ S คืออิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ L คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ตัวหนอนนี้เท่ากับการผลักของอิเล็กตรอน บี เอฟ สาม เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบมุมพันธะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ เอ็น เอช สาม มุมพันธะเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ด เพราะเหตุใดทั้งคู่ มีอะตอมบริวารสามเหมือนกันแต่ทำไมมุมพันธะของแอมโมเนียจึง น้อยกว่านะครับถ้าเราไปมองปั๊บ บี เอฟ สาม วาเลนซ์สามลบจากอิเล็กตรอนเกิดพันธะของอะตอมบริวารคือฟลูออรีนต้องการแค่หนึ่งเท่านั้นสามลบสามเป็นศูนย์เท่านั้นไม่มีการไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดียว การผลักกันของมันจึงเกิดขึ้นแต่เฉพาะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเท่านั้น และมันเป็นแบบเดียวกันอะตอมบริวารชนิดเดียวกันการผลักกันมันจะมีแรงเท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะแผ่กว้างไปที่สุดถ้าจะบอกว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า บี เอฟ สาม มีการผลักเฉพาะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะผลักอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะแต่ถ้าเรามามอง เอ็น เอช สาม ครับ เอ็น เอช สาม วาเลนซ์มันห้า ไฮโดรเจนต้องการอิเล็กตรอนหนึ่งอิเล็กตรอนเกิดพันธะหนึ่ง ห้าลบสามหารสองก็เลยเหลือหนึ่งคู่มันมีอิเล็กตรอนคู่เดียวหนึ่งคู่ทำให้การผลักไม่ได้มีแต่เฉพาะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเท่านั้นแต่มีอิเล็กตรอนคู่เดียวมาผลักอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะอีกจึงทำให้มุมนั้นมันลู่ลงนะครับเพราะตัวข้างบนตรงนี้เอาละครับเรามาดู คำ ข้อความที่เขาให้มา เราก็จะพบว่าข้อหนึ่ง บี เอฟ สาม มีการผลักเฉพาะอะไร อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะผลักอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะภายในโมเลกุล เอ็น เอช สาม ก็จะเดียวกันผิดผิดเพราะ เอ็น เอช สาม มีการผลักของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ต่ออิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วย นะ สอง บี เอฟ สาม มีเฉพาะ การผลักเฉพาะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะผลักคู่ร่วมพันธะภายในโมเลกุลและ เอ็น เอช สาม มีการผลักของ อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวซึ่งแรงมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะผลักอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะอันนี้แหละเป็นคำอธิบายถูกต้อง ส่วนข้อสาม บี เอฟ สาม และ เอ็น เอช สาม ผลักกันเฉพาะลักษณะแบบนี้เมื่อ บี เอฟ สาม ไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวการผลักระหว่าง อิเล็กตรอนคู่รวมพันธะกับคู่โดดเดี่ยวจึงไม่ไม่มีมันทำอันนี้ผิด สำหรับ บี เอฟ สาม เอ็น เอช บี เอฟ สาม และ เอ็น เอช สาม มีการไฮบริดแบบ เอส พี ทู เหมือนกัน นะฮะ เอส พี ทู เหมือนกันอันนี้ผิดนะครับผิดเพราะ เอ็น เอช สาม ไม่ได้มีการผลักเฉพาะ เอส พี ทู มันเป็น เอส พี ทรี หรือ เอส พี สาม เพราะว่ามันมีออร์บิทัลที่ใช้งานได้ถึงสี่ออร์บิทัลคือ เอส หนึ่ง ออร์บิทัล P อีกสามออร์บิทัล นั่นเองนั่นก็คือในลักษณะอันนี้การไฮบริด นักเรียนก็จะต้องค้นคว้าเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับมันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับนะอันนี้อ้าวงั้นคำตอบของเราก็คือข้ออะไรครับสองนั่นเองเห็นไหมครับ เริ่มมีอะไรที่น่าสนใจ นักเรียนเคยรู้จักคำว่าไฮบริดไหมต้องไปค้นแล้วนะครับนะบางทีเขาก็จะเผลอออกมาแม้ว่ามันจะไปคาบเกี่ยวกับปีหนึ่งก็ตามนะไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับข้อสอบแพทนะฮะอ่ะเรามาดูครับ ต่อไปครับปฏิกิริยาในปฏิกิริยาใด ที่ค่าความร้อนเป็นสี่เท่าของพลังงานพันธะของ ระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจน อ้าวละครับเรามาดู อันแรก คาร์มีเทนสลายออกมาเป็นคาร์บอนโซลิดและ สองโมเลกุลของไฮโดรเจนอันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ สลายพันธะสี่พันธะแต่มีการเกิดเป็นของแข็งเกิดเป็นโมเลกุลอันนี้ทำให้พลังงานไม่ได้สีเท่าแต่มันจะเป็นกลายเป็นพลังงานของปฏิกิริยานี้ อ่ะเรามาดูครับ ต่อไป ก็จะ มีปัญหาตรงไฮโดรเจนโมเลกุลเพราะการเกิดโมเลกุลมันจะคายอะไรครับ ความร้อนออกมา มันทำให้ค่าที่ใช้ในการสลายทั้งสี่ ลดน้อยลงนะครับอันนี้ เอาละครับ อันนี้ เป็นคล้ายกับอดีตเพียงแต่ว่าอันนี้มีการเปลี่ยนสถานะจากก๊าซเป็นของแข็งก็เลยไม่ใช่ นะครับ มาดูสมการที่สี่ครับอันนี้แหละแน่นอนชัวร์ นะครับเพราะสลายไปเป็นคาร์บอนแก๊สและไฮโดรเจนแก๊สอันนี้พลังงานใช้เป็นสี่เท่าเพราะมีพันธะระหว่างคาร์บอนไฮโดรเจนสี่ตัวและก็สลายเป็นในรูปของอะตอมอะตอมไม่มีการเปลี่ยนภาวะไม่ไม่มีการเกิดโมเลกุลไม่มีการอะไรครับเปลี่ยนสถานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสี่เท่าอย่างแท้จริง นะครับ อ้าวล่ะครับ เห็นไหมฮะ พื้นๆ แต่เราก็ต้องระมัดระวัง ต่อไปครับมาดูตรงนี้ พิจารณาไอออนต่อไปนี้ไอออนคู่ใดที่มีขนาดอนุภาคใกล้เคียงกันที่มีขนาดอนุภาคใกล้เคียงกันอ่ะเรามาดู อ่ะตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามตัวเลือกที่สี่เรามาดูแนวคิด อนุภาคที่มีการจ่ายตอนเหมือนกันมีขนาดใกล้เคียงกัน ที่จริงเราก็เปรียบเทียบกันได้ว่าอันไหนใหญ่กว่าน้อยกว่าได้เพราะเมื่อมันมีการจ่ายตอนเหมือนกันจำนวนระดับพลังงานเท่าอะไรครับเท่ากันมันจะใกล้เคียงกันแตกต่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ขนาดจะต่างกันมากเมื่อมีการจัดอิเล็กตรอนต่างกันนั่นชัวร์เพราะจำนวนระดับพลังงานที่ มีอยู่ก็ต่างกันแล้ว มันก็เลยทำให้ขนาดต่างกันอย่างแน่นอนอ่ะเพราะนั้นทั้งไอออนต่างๆเราก็ต้องมาดูจัดให้ได้ว่ามันจัดไปยังไงอ่ะลิเธียมบวกก็เหลืออิเล็กตรอนแค่สอง อ่าต่อไป เบอริเลียมสองบวกก็สองมีการจัดตอนเหมือนกัน เพราะนั้นย่อมจะมีขนาดใกล้เคียง โซเดียมสองบวกเออโซเดียมโทษทีบวกหนึ่งแมกนีเซียมสองบวกเพราะนั้นโซเดียมและแมกนีเซียมก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่จะต่างกับลิเธียมหรือต่างกับเบอริเลียมไปเลยเพราะมีจำนวนระดับพลังงานที่มีอยู่นั้นไม่เท่ากัน อย่างนี้ก็ทำให้เราสามารถเลือกตัวที่ว่ามีขนาดใกล้เคียงกันได้ทันทีนะครับคือข้อที่สามนั่นเอง อย่าลืมมีการจัดอิเล็กตรอนเหมือนกันมีจำนวนระดับพลังงานเท่ากันขนาดใกล้เคียงกันแต่ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับนะแต่ถ้ามันต่างกันเฉลยเพราะมีจำนวนระดับพลังงานที่แตกต่างกันอย่างนี้เพราะนั้นอันนี้เป็นประเด็นนะครับ ต่อไปครับเรามาดู เขาบอกว่าพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ในการพิจารณาข้อมูลเราก็ต้องระวังโอ้โห หนึ่งสถานะ สอง สีและความมันวาวทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกเกลือคลอไรด์ในน้ำเกลือไนเตรตในน้ำอันดับแรกเป็นของแข็งเทามันวาวนี่ก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นพวกกลุ่ม โลหะ ทำยากับน้ำทำยากรดอย่างรุนแรงได้แก๊สที่ไม่มีสี กลาง เกลือคลอไรด์เป็นกลางและเค็ม นะกลางและไม่มี ได้และไม่มีสีนะครับอันนี้ละลายน้ำแล้วไม่มีสีนะครับเกลือไนเตรตตรงนี้ เป็นกลางด้วยอันที่สองแสดงว่าไอ้เจ้า X เนี่ยน่าจะเป็นธาตุหมู่หนึ่งอะไรครับหมู่หนึ่ง เอ หรือหมู่ สอง เอ ก็ได้นะครับแต่คำว่ากลางและเค็มเนี่ยอาจจะเน้นได้ว่าเป็นหมู่ หนึ่ง เอ นะโดยเฉพาะไอ้ที่เราคุ้นเคยมากที่สุดก็คือโซเดียมครับ แข็ง อะไรสีเงินมันวาว แก๊สไม่มีสี กรด เกลือคลอไรด์ของมันเป็นกรดนี่แสดงว่าเป็นโลหะเฉพาะ ไอ้เกลือไนเตรตละลายน้ำแล้วไม่มีสีไอ้การละลายน้ำแล้วไม่มีสีเนี่ยเป็นบอกไปได้ถ้ามันเป็นโลหะต้องเป็นโลหะหมู่ A เท่านั้น เพราะโลหะหมู่ A ละลายน้ำแล้วไม่มีสีครับ นะถ้าเป็น transition ถึงจะมีสีได้ เอาละครับ อันนี้ถ้าเป็นในลักษณะนี้สรุปได้ว่ามันน่าจะเป็นตัวอลูมิเนียม เพราะอลูมิเนียมตัวเดียวที่มีคุณสมบัติลักษณะแปลกๆคือเกลือคลอไรด์ละลายน้ำแล้วมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ Z ของแข็งสีส้มแดงมันวาวนะเกิดแก๊สสีน้ำตาลนี่เป็นลักษณะเฉพาะสีส้มแดงด้วยเนี่ยแสดงว่า Z น่าจะเป็นทองแดงและยิ่งเกลือคลอไรด์ละลายน้ำมีสีน้ำเงินโอ้โหนี่ชัวร์มาก นะเกลือคลอไรด์ได้สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเกลือไนเตรตเหมือนกันอย่างนี้แสดงว่า Z ต้องเป็นทองแดง Y น่าจะเป็นอลูมิเนียม X อาจจะเป็นหมู่ หนึ่ง เอ หรือ สอง เอ ก็ได้แต่ มาตรงนี้ก็เลยอาจจะบังคับว่าเออนะต้องตอบหมู่ หนึ่ง เอ นะโดยเฉพาะโซเดียมด้วยอ่ะเมื่อเราสรุปได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วเราก็มาดูว่าเขาให้คำตอบอะไรเราบ้าง นะข้อหนึ่งโซเดียมแคลเซียมและทองแดงลิเธียมแมกนีเซียมโซเดียมอลูมิเนียม เอาละครับ เราก็มาดู สรุปได้ว่าเป็นตัวนี้นั่นก็หมายความว่าเราต้องเลือกข้อที่ สามนั่นเองเห็นไหมครับ สมบัติต่างๆลักษณะเด่นของแต่แต่ละธาตุแต่ละกลุ่มนะฮะมันมีความแตกต่างกันนะเพียงแต่เราดูเราสนใจสักนิดนึงเราก็จะสามารถพิชิตข้อนี้ได้อย่างง่ายดาย เอาละครับเรามาดูในข้อต่อไป เขาบอกว่าแมกนีเซียมมีไอโซโทปหลายชนิดมีแมกนีเซียมยี่สิบถึงแมกนีเซียม สามสิบ และไอโซโทปที่เสถียรคือแมกนีเซียมยี่สิบสี่กับแมกนีเซียมยี่สิบห้าและแมกนีเซียมยี่สิบหก การเปลี่ยนแปลงใดที่ทำให้แมกนีเซียมยี่สิบหนึ่งแมกนีเซียมยี่สิบสองแมกนีเซียมยี่สิบสามเกิดความเสถียรได้การเกิดความเสถียรนั้นมันอยู่ที่อัตราส่วนนิวตรอนต่อโปรตอน ความไม่เสถียรนั้นนิวตรอนต่อโปรตอนจะน้อยกว่าหนึ่งกับ นิวตรอนต่อโปรตอนแล้วมากกว่า หนึ่งจุดสองห้า เท่า เมื่อไหร่เป็นลักษณะนี้เกิดความไม่เสถียรแน่นอนแต่มันจะปรับ เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกัน นะฮะ อ่ะเรามาดู มีการเปล่งรังสีมีการ เอ่อเปล่งรังสีเบต้าเปล่งรังสีเบต้านั้นเป็นลักษณะเด่นของอนุภาคที่ไม่เสถียรเมื่อมีเลขอะตอม ระหว่างหนึ่งถึงแปดสิบสอง เป็นไอโซโทประหว่างที่มีเลขอะตอมหนึ่งถึงแปดสิบสองและมีนิวตรอนมากกว่าโปรตอนเกิน หนึ่งจุดสองห้า เท่า ส่วนการปลดปล่อยอนุภาคแอลฟาจะเกิดขึ้นได้ดีกับ ไอโซโทปที่มีเลขอะตอมสูงๆหรือเลขอะตอมแปดสิบสี่หรือแปดสิบสามขึ้นไปนะครับพวกนี้จะปลดปล่อยด้วยอนุภาคแอลฟาส่วนการเปล่งรังสีแกมมาบอกได้เลยว่าหลังจากที่เบต้าและแอลฟาแล้วมันยังมีความไม่เสถียร มันก็ต้องขยับเพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานมันก็เลยทำให้ปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมา ส่วนการเปล่งรังสีโพซิตอน เปล่งรังสีโปรตอนนี้เป็นการปรับเปลี่ยนพวกที่มี อนุภาค ไม่เสถียรเป็นตัวไอโซโทปที่ไม่เสถียรแต่มีนิวตรอน น้อยกว่าโปรตอน แต่มีนิวตรอนน้อยกว่าโปรตอน อันนี้ก็คือเพื่อทำให้ โปรตอนเปลี่ยนไปเป็นนิวตรอนนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้จักแต่ละ การปลดปล่อย อนุภาคหรือพลังงานแล้วเราก็มาดูนิวตรอน ต่อโปรตอนน้อยกว่าหนึ่งไอโซโทปปรับตัว ลดโปรตอนด้วยการเปล่งรังสีโพซิตรอนเพิ่มนิวตรอนขึ้นมาก็จะทำให้อัตราส่วนนิวตรอน ต่อโปรตอนเนี้ยเท่ากันหนึ่งหรือมากแต่ไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้า เท่านี่ก็เป็นการทำให้เกิดความเสถียรเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อที่สี่ เพราะฉะนั้น ระวังนะครับเรื่องการเปล่งรังสีโพซิตรอน นะครับเราไม่ค่อยได้คุ้นเคยมากเพราะโดยธรรมชาติแล้วเราจะมีการเปล่งรังสีอยู่สามชนิดตามธรรมชาติคือ รังสี เบต้ารังสีแอลฟารังสีแกมมาเป็นหลักนะครับ อ้าวละครับ เพราะนั้นในสิ่งนี้นักเรียน รู้หรือยัง ยังไม่รู้ก็รับรู้ซะเพื่อเป็น เนื้อหาที่เติมเต็ม นะครับ โอเคครับต่อไปครับ ข้อสิบเขาบอกจะต้องใช้โครเมียมกี่อะตอมเพื่อ ใช้ปูพื้นหนึ่งตารางเมตร โดยให้มีความหนาเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า เซนติเมตรความหนาแน่นของโครเมียมเท่ากับ เจ็ดจุดสอง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร โครเมียมเท่ากับ ห้าสิบสอง อันนี้ว่าง่ายๆก็เป็นการหาจำนวนอะตอมธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่เขาบอกปูพื้นที่หนึ่งตารางเมตรหนาเพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เซนติเมตรก็คือตรงนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องกระทำ นะเขาให้ตัวเลือกมา สิ่งแรกที่เราทำคือต้องหาปริมาตรของโครเมียมที่ใช้ก่อน หนึ่งตารางเมตรก็คืออ่าร้อยคูณร้อยเซนติเมตร เพราะเราหนาเป็นเซนติเมตรก็ได้ออกมาเจ็ดสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรจากนั้น มาหาน้ำหนักนะก็โดยเอาปริมาตรคูณความหนาแน่นก็ได้ห้าร้อยสี่สิบกรัม เสร็จแล้วก็เอามาหารด้วยมวลอะตอมแล้วคูณด้วยจำนวนอะตอมเราก็จะได้ออกมา หกจุดสองห้า คูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบสี่ อะตอมนี่คือการหา อะ อะตอมนะฮะจากน้ำหนักเพียงแต่ไม่บอกโดยตรงก็ให้ไปนักเรียนใช้ความหนาแน่นใช้ความรู้เก่าๆเข้ามา มันก็เลยแลดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ได้ยากเลย ถ้านักเรียน ไม่พะวง หรือไม่ตกใจ โอเคครับเราต้องตอบข้อที่หนึ่งอย่างแน่นอน เอาแล้วครับเห็นไหมฮะนี่เป็นช่วงแรก มีอะไรที่นักเรียน มีความงงมากมีความสับสนหรือขาดความรู้อะไรก็ต้องไปหาเพิ่มเติมออกมานะครับเพื่อที่เราจะได้ ทำโจทย์ได้มากที่สุดโอเค